สวัสดีค่ะวันนี้แอนขอนำเสนอคอลเลกชันใหม่นะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นงาน limited สวยน่ารักน่ารักอีกแล้วนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ เป็นงานออกแบบดีไซน์เองนะคะสำหรับรุ่นนี้เลย นี่ ตัวนี้นะคะ ใส่มือถือกระเป๋าสตางค์ใบยาวได้ไซส์นะคะอยู่ที่ 23 เซนนะคะ นี่ตัวนี้ใส่ของได้จุเลยแล้วปากกระเป๋าของเขาเนี่ยค่ะ เป็นซิป2ซิปแบบนี้เลยค่ะ นี่ใส่ของได้จุจริงค่ะ แล้วมาพร้อมหนังรองบ่าแบบนี้ด้วย ใส่กระเป๋าสตางค์ใบยาวได้นี่ หรือว่าจะซื้อไป match กันก็สวยมากกระเป๋าสตางค์ใบยาวก็สวยนะคะ ตัวนี้เป็นแบบคลัชได้เป็นกระเป๋าสตางค์ได้ มีช่องใส่บัตรใส่แบงค์แล้วที่สำคัญบอกเลยว่ากระเป๋าสตางค์ของที่ร้านภายในบุหนังแท้ด้วยนะคะ หนังแท้นอกและในใช้งานกันได้แบบฟินๆเลยค่ะสะพาย cross body ได้กำลังดีไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะคะนี่แบบนี้เลย ตัวนี้แอนจัดโปรโมชั่นนะคะลดเหลือเพียงนะคะตอนนี้แอนมาบอกราคาดีๆให้อีกลดเหลือเพียง 2,655 บาท จะส่งให้ฟรี สนใจแคปหน้าจอและทักน้องแอดมินได้เลยนะคะ ตัวนี้รุ่น limited เลยค่ะ ไปต่อกันที่อีกรุ่นหนึ่งนะคะ ตัวนี้ค่ะ นี่ สไตล์แบบเป็นหนังแพะนะคะ ตัวนี้ภายในของเขานะคะ นี่จะเป็นช่องโล่งแบบนี้ นี่จะมีช่องซิปให้นะคะ แบบนี้นะคะ ตัวนี้ภายในตัวนี้ก็บุหนังแพะเช่นกันสามารถใส่มือถือด้านหน้าด้านนอกแบบนี้ก็ได้ และที่สำคัญนะคะ คือด้านหลังก็มีที่ให้เสียบมือถือเช่นกันตัวนี้รูดได้สะพาย cross body ได้ยาวสั้นอันนี้จับ สะพายได้นี่ หรือจะสะพาย cross body ก็แค่รูดได้เลยค่ะตัวนี้นี่ ตัวนี้ ไซส์อยู่ที่ 27 เซนนะคะจะอยู่ที่ประมาณ 10 นิ้วครึ่งค่ะตัวนี้ สนใจนะ ตัวนี้จัดโปรโมชั่นเช่นกันค่ะลดเหลือเพียง 2,755 บาท จะส่งให้ฟรีเลยเป็นหนังแพะนะคะ นิ่มแล้วก็เบาเช่นกันค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ตัดดำสีเดียวเด้อนี่ตัวนี้มีดำสีเดียวค่ะตัวนี้วางตั้งได้นะไม่ต้องกลัวล้มนะคะ ตัวนี้ สนใจแคปหน้าจอและทักได้เลยนะคะอ่ะไปต่อกันที่น้อง BL นะคะ ตัวนี้นี่ตัวนี้ถามหากันเยอะนี่จะมีแบบกระจกให้นะ จะมีแบบกระเป๋าใบเล็กให้ตัวนี้จัดโปรโมชั่นเป็นหนังแกะลดเหลือเพียง 2,890 บาท จัดส่งให้ฟรีเลย ตัวนี้สายสามารถเลื่อนปรับระดับได้ มีหนังรองบ่าให้เรียบร้อยเลย สวยเก๋น่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะนี่ สายจะเลื่อนปรับระดับนะ ให้เป็นสายแบบสั้นก็ได้นะคะสะพายแบบนี้ได้เลยอ่ะ เดี๋ยวแอนเลื่อนให้ดู ตัวนี้สะพายแบบโฮโบก็ได้ถือคล้องแขนก็ได้ แบบนี้เลย คือมันปรับได้สองข้างนะ อยากจะสั้นยาวได้หมดเลยค่ะตัวนี้ สวยเก๋น่ารักน่ารักแบบนี้ไม่มีไม่ได้แล้วนะ สนใจแคปหน้าจอแล้วแท็กน้องแอดมินได้เลยนะลดเหลือเพียง 2,890 บาทเท่านั้นค่ะ